อืม ฮึบเออ โลโลโล test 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 สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอ้ยลืมเปลี่ยนฝั่งนี่ว่าเราต้องไปล่าฝั่งมาลีน เอ้ยอยู่นี่นะ แวนโดไฟไหนวะ นี่ไง อุ้ยเขา PVP กันอยู่ อุ้ย เอา เฮ้ยลืมเปลี่ยนหมัด หมายแล้ว เอาโดนอะไรวะเนี่ย ลืมเปลี่ยนหมัด ที่จริงต้องใช้คาราเต้อะ ลองหมัดนี้หน่อยก็แล้วกัน เต้นแทบไม่เป็นเลยอะหมัดเนี้ย ใช้โอกาสนี้ฝึกเล่นเลยแล้วกัน มันหนีไปไหนวะนะมันกลัวอะไรขนาดนั้นวะ กลัวหรือไงหนู เออไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เอาคนอื่นก็ได้วะ กลัวเกิน ขอคอมโบยูรุที่ใช้หน่อยครับ คอมโบยูรุใช่ไหม จัดไป อันนี้ผมมันส่วนใหญ่ผมด้นสดไง แป๊บนึงนะ เปลี่ยนไม่ได้วะ ต้องหามอนอะบอสอยู่ไหมวะ นู่นไงบอสอยู่พอดีเลย <coughs> ต้องเริ่มยังไงวะ มันต้องเปิดด้วยนี่เปิดด้วยเอ้าลืมไป ผมไม่ได้ใช้หมัดนั้นนะดิ ผมใช้กับคาราเต้มนุษย์เงือกอะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้หมัดนั้นอะ เอาเป็นว่าจับคาราเต้มนุษย์เงือกปุ๊บแล้วใช่ไหมแล้วก็ ต่อยด้วยหมัดนี่ กด Z แล้วก็ X แล้วก็ กดนี้ดูดเข้ามาแล้วก็ปาดประมาณนั้นอะ <laughs> ทันไหม ก็คือ X ของ skill หมัด ตามด้วย Z ของ skill หมัด หลังจากนั้น Z ของดาบแล้วก็ C ของหมัดแล้วก็ตามด้วย X ของดาบปิดเกม one shot combo <laughs> ตามนั้นเลยน้องไม่งั้นก็ไปดูในคลิปเอา ครับผมยินดีเสมอแหละ แต่ถ้ากดใจให้สักหน่อยแทนคำขอบคุณก็ยังดีนะ มาเล่นชูซุยดีกว่าเว้ย ดาบคนตึงๆเขาเล่นกัน จำผมได้ไหมจำได้ครับน้องแมว เล่นไหมล่ะมา Blox fruits ไหมล่ะ เฮ้ยมีตัวห้าวอยู่ตัวนึง เฮ้ยใครส่งอะไรวะ ใจส้มกับคุณใจส้มจากน้องช็อปเปอร์ด้วยนะครับ <laughs> มันจะหนีไหมนี่ มันยังไม่เห็นยังไม่เห็น มันยังไม่รู้ตัว ต้องโดนแล้วเปิดเอ้า มันยังไม่เปิดพีพีโอ้ เรื่องนี้ไม่มีใครล่าเลยเว้ย เล่นอะไรอ่ะลิงก์อะไรลิงก์เกมไม่เล่นนะ เล่น Blox fruits <laughs> เล่น Blox fruits จะเล่น Blox fruits นะ ว่าไงครับวัยรุ่น โอ้ปิดพีพีหมดแล้วกลัวอะไรวะ ย้ายเซิร์ฟดีกว่าไปล่าฝั่งมารีดีกว่าเว้ย ผมที่กดใจนะครับ เราต้องปลอมแปลง โอ๊ยกระตุก เปิด3โปรแกรมมาตอนเนี้ย มีใครให้กระทืบไหมครับ เอ้ย มีใครสนใจล่าผมไหมครับ เฮ้ย เอาอันนี้ก่อนเลย นั่นไง เจอโจรสลัดเข้าจับกลุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าจับกลุ่มนะครับผม เอ้า ปิดพีพีอีกแล้ว อันนี้มันคอมโบไงวะขอลองหน่อย XZ ได้ไหม ปิงเหรอ ชัดเจนย้ายเซิร์ฟด่วนๆ ขอลอง XZ หน่อยดิ จับมาแล้วก็ XZ ช้าไปหรือเปล่าวะ XZ นี่ช้าหรือเปล่าวะปึ๊บปั๊บ เมื่อตอนบ่ายลองกับไอ้หมัดอะไรแล้ววะหมัดคาราเต้อะโหดมากเลย แบบ XZ โหไม่มีใครเล่นด้วยเลย ย้ายเซิร์ฟแล้ว โอ้โหไอตัวตึงๆไปไหนกันหมดวะ สแกนก่อนสแกนก่อนไม่มี ไอพวกตึงๆไปไหนหมดวะ ยังไม่ได้สู้กับใครเลยเนี่ย เซิร์ฟนี่แหละ ได้เล่น สายฟ้า ได้เล่นก็เฮียละ EM ครับเนี่ย XZ ช่วยฟาร์มช่วยฟาร์ม เช็คปิง โอ้ไอ้เฮีย ไม่เจอเลย พวกตึงๆไปไหนหมดเนี่ยไม่ใช่อยู่โลกสามหมดแล้วนะ ไม่อยากไปโลกสามอ่ะ ที่มันมืด ที่แคบด้วย มีไหมมีไหม ไอ้นู่นนู่นนู่น มีฐานเรือกำลังโดนลุมเอ้ยโดนกระทืบอยู่ ไปช่วย ไปช่วยก่อน อ้าว ไม่อยากไปลุมมันเลยอะ ลุม 2.5 ลุมดีไหม ไม่อยากลุมอ่ะ สงสาร ก็จะเสร็จแล้วเหมือนมีบ้ามีพลัง เฮ้ยบอสจะเกิด คนดูกูหายไปไหนหมดสวัสดีคนดูนะครับสวัสดีครับก็มาแล้วกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม <coughs> นี่ไงตึงมา ได้เล่น 27M เจอ 3M หน่อยไหม คนเชิงหนาเชิงตึงกันอยู่อะ เดี๋ยวคาบูชาด้วย เอาที่นี่ก่อนดีกว่า ไม่ชินว่ะหมัดเนี้ย ถ้าดูดมาปุ๊บ แล้วก็ตามด้วย X ไม่ได้เปลี่ยนหมัดดีกว่า หมัดนี้คอมโบยากจัดเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าบอสดิ ก็ต้องตบบอสเลยดีวะ ดีกันดูนะครับสวัสดีครับใครจะเล่นด้วยเข้ามา PVP ด้วยได้นะครับ ลิ้นกูพันละ เชื่อ ไม่มันปิงอ่ะ เอา เห็นกูติ่มจะทิ่มกูเฉย เอาโดนนะโดนนะ หมับ ไม่คล่องอ่ะไม่คล่องอ่ะหมัดแวมไพร์ไม่คล่องอ่ะ ปิงด้วยปิง300อ่ะ ไหนวะ ไม่คล่องอ่ะไม่คล่องอ่ะเปลี่ยนหมัดเลย ขอข้าวหัวก่อนได้ไหมนี่ ขอบคุณมาก <laughs> จบจบจบเอาดูดผิดตัวทุกที ผมใช้แมมมอสดีไหมครับมันไม่ค่อยดีครับ ผลสายฟ้าโกงครับน้องใช้เลย แต่มันเล่นยาก แมมมอสไม่ค่อยดีครับหาคนอื่นพวกคิสเน่ง่ายสุดละคิสเน่ หาคิสเน่มาเล่นเลย ล็อกเข้าไป หมัดนี้ไม่คล่องเลยอ่ะอุ๊ยกระตุก สงสัยเปิดหลายโปรแกรม คนดูเงียบจัดจริงไอ้เหี้ย TikTok มึงไอ้ซัดเอ้ยถ้ากูด่า TikTok มันจะยิ่งหนักกว่าเดิมไหมวะ <laughs> ไม่ทันแล้วเปลี่ยนหมัดก่อน หมัดกาก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไล่ RV เลยของมาส่งละ <laughs> เล่นไหมน้องเล่นไหมน้อง เราต้องไปทางนู้น มีโมจิไหมมีครับมี ครับน้องมี มีโมจิมีโมจิแต่ไม่ให้นะ มีนะแต่ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้อ่ะ <laughs> จอยมาดิจอยไม่ได้เดี๋ยวให้เลย ให้ผลยางเอาไหมคล้ายๆกัน เดี๋ยวให้ผลยาง เอาไหมเอาไหม ว่าก่อนจะลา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  เอาผลยางดีกว่าผลยางของพระเอกนะโหดนะ เอาทำไมอะโมจิอะ ผลยางดีกว่าเว้ย ไหนไปกลับไป สู้30เอ้ย ไอ้ดวน จอยมาดิจอยมานะไม่มีไม่มี ใครบอกว่ามีนะไม่มีนะ ไม่มีไม่มี นี่ดูดิไม่มีเห็นไหม ไม่มี เนี่ยไม่มี คุณเล่นเมื่อกี้ที่บอกว่ามีอะ ต้องการความหวัง อาจจะต้องไปหาที่อื่น กินผลพลาดแทนที่จอกดีไหมฟาร์มเวล ไม่ดีไม่ดีเวลไม่ต้องฟาร์มแล้ว ใช้ผลจิ้งจอกฟาร์มเวลก็ได้ยุคนี้ มันต้องผลพลาดแล้ว ใช้จิ้งจอกดีกว่า จิ้งจอกฟาร์มเวลไปเลยจ้า ไหนมาเล่นด้วยดิ ครับ มันเชิงหนาไอ้พวกเนี้ยไม่อยากเล่นเลยโคตรน่าเบื่อ พวกนี้มันเชิงหนากันเกินอ่ะ มาเล่นกันดีกว่ามา มา จับก่อนนะครับ โอ้ยหลุดว่าวแล้วเดี๋ยวอยู่ไกลเกินไง มานี่ อันนี้กี่ M วะ ทำไมหนีอ่ะ 27M ไม่เล่นเหรอ จริงเหรอ กลัวอะไรอ่ะ แต่เซิร์ฟ ping จัง กลัวอะไรวะ ไอเซิร์ฟดีกว่า เปิดไลน์โปรแกรมเกินหาไม่เจอ